อโมริมเคาะสองชื่อกองหน้าเสริมทัพแมนยูเริ่มติดต่อนักเตะแล้ว สื่อรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จำกัดขอบเขตการค้นหากองหน้าเหลือเพียงสองชื่อหลักก็คือโอลีวัสกินจากแอสตันวิลล่าและเบนจามินเชสโกจากไลซิก และได้เริ่มติดต่อกับนักเตะทั้งสองรายแล้ว โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าเบอร์เก้าเพิ่มเติมสำหรับตลาดซัมเมอร์นี้ ที่ผ่านมาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาตัวเลือกต่างๆมากมายหลังจากเซ็นสัญญากับมาเทอุส คุนยาและไบรอัน เอมเบอโม ล่าสุด The Athletic เผยว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จำกัดขอบเขตรายชื่อของกองหน้าเหลือเพียงสองคนคือเอลลีวัสกินจากแอสตันวิลล่าและเบนจามินเชสโกจากไลซิก โดยสโมสรกำลังติดต่อเพื่อประเมินนักเตะทั้งสองคนเพื่อความเหมาะสมและค่าใช้จ่ายส่วนในรายงานของนิโคลัสแจ็กสันหัวหอกเชลซีนั้น หลุดโผไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากค่าตัวของเขานั้นที่สูงเกินไปหลังมีรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามต้องการกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราวๆ สามจุดสี่แปด ถึง สี่จุดสามห้า พันล้านบาทขณะที่เชสโกนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยังมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีความสนใจด้วย ความคืบหน้าถัดมาเอมโบโมเปิดใจเหตุผลเลือกซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้มีอีกหลายทางเลือก ไบรอัน เอโบโมกองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยถึงเบื้องหลังที่เลือกย้ายมาอยู่กับทัพปีศาจแดงเพราะแผนของรูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกส ไบรอัน เอมโบโมเพิ่งย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายรอบนี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์และล่าสุดนั้นทางสำนักข่าว อี เอส พี เอ็น ได้เผยบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจย้ายทีมของกองหน้าดีกรีทีมชาติแคเมรูนรายนี้ว่า ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมหลายคนเพราะผมอยากฟังแผนงานของพวกเขาแต่แผนงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือแผนที่ดีสำหรับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสครั้งสำคัญและเลือกที่แผนงานผมคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่ชอบความท้าทายมันมีแผนงานที่ดีมากที่แมนเชสเตอร์และผมนั้นต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของมัน มันเป็นการพูดคุยอย่างเป็นมิตรวงเล็บกับรูเบนอโมริมและสร้างสรรค์มาก เขาอธิบายเกี่ยวกับแผนงานของเขาให้กับผมว่าเขานั้นต้องการจะทำอะไรและผมก็เข้าใจมันจริงๆเขาบอกว่า เราคือกลุ่มที่ชื่นชอบในชัยชนะ และเราต้องการที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุด และแน่นอนนั่นคือสิ่งที่เรานั้นพยายามจะทำ ข่าวถัดมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุยแผนวิลล่าดีลสลับขั้วกานาโชวัตกิน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการเจรจากับแอสตันวิลล่าทีมเพื่อนร่วมศึกพรีเมียร์ลีกเกี่ยวกับข้อตกลงการย้ายทีมระหว่างอเลฮานโดร กรานาโชกับโอรีวัตกิน The Independent สื่ออังกฤษได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับแอสตันวิลล่าถึงข้อตกลงการย้ายสลับขั้วระหว่างสองแนวรุกอเลฮานโดร กานาโชกับโอรีวัสกินโดยทีมปีศาจแดงนั้นได้วางกองหน้าของสิงห์ผงาดเป็นตัวเลือกแรกและพร้อมจ่ายค่าตัวอยู่ในระดับตัวเลข สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์โดยวิลล่านั้น ตั้งค่าตัวของศูนย์หน้ารายนี้ไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์จากการรายงานระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หาทางออกอื่นๆด้วยการใช้ข้อเสนอนำกานาโชมาอยู่ในเงื่อนไขการสลับไปอยู่กับแอสตันวิลล่าได้พิจารณาในการแลกตัวกับวัสกิน เพื่อทำให้ราคาค่าตัวของเขานั้นลดลงและไม่กระทบกับกฎการเงิน ซานโชมีลุ้นรีเทิร์นดอร์ทมุนด์หลังยูเวนตุสชะลอแผนคว้าตัว เจดอนซานโชอาจได้กลับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รอบสามหลังดีลกับยูเวนตุสชะลอตัวขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านยูโรดอร์ทมุนด์นั้นมีงบเหลือจากการขายเจมี่กิตเทนให้กับเชลซี โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะดึงเจดอนซานโชกลับมาเล่นกับทีมตามรายงานของ Sky Sports Germany สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์ต้องเสียเจมี่กิตเทนปีกชาวอังกฤษให้กับเชลซีซึ่งจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้ตัวแทนของแข้งวัย ยี่สิบ ปีเลยทั้งที่ผ่านมาได้พักใหญ่แล้ว สถานการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้คนภายในของดอร์ทมุนด์เริ่มถกเถียงถึงการดึงซานโชกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหลังจากจนถึงตอนนี้ซานโชยังไม่ได้ย้ายไปไหนด้วยกระแสข่าวระบุระหว่างเขากับยูเวนตุสที่เคยรุนแรงเมื่อหลายวันก่อนก็เริ่มเบาลงไปแล้วเพราะตอนนี้เบียงโคเรนีจำเป็นที่ต้องขายนักเตะบางคนออกไปก่อนจะถึงยื่นขอซื้อซานโชแบบจริงจังได้ เป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเงินสัก สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยหกสิบถึงเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของซานโชซึ่งดอร์ทมุนด์นั้นมีงบให้ใช้ในระดับหนึ่ง หลังจากในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเพิ่งได้ใช้ ไปกับการเสริมทัพแค่ราว ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทขณะเดียวกันก็ได้เงินถึง หกสิบสี่จุดสามศูนย์ ล้านยูโรหรือประมาณ สอง พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท จากการขายกิตเทนให้กับเชลซี แมนยูหวนล่าเคนหลังบอลโลก สองพันยี่สิบหก สเปอร์มีสิทธิ์ซื้อคืนก่อน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมามีข่าวกับแฮร์รี่เคนอีกครั้ง โดยตั้งเป้าดึงคืนพรีเมียร์ลีกหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แต่ต้องแข่งกับสเปอร์ส อดีตต้นสังกัดที่มีเงื่อนไขซื้อกลับได้ก่อนทุกทีม แมนยูนั้นหวนกลับมาตกเป็นข่าวอีกครั้งกับแฮร์รี่เคนอีกหน โดยสื่อดังเผยว่าปีศาจแดงมุ่งมั่นที่จะคว้าดาวยิงทีมบาเยิร์นมิวนิกกลับสู่พรีเมียร์ลีกหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แต่ต้องแย่งกับสเปอร์ อดีตต้นสังกัดของดาวยิง ซึ่งมีออปชั่นซื้อคืนได้เป็นทีมแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามคว้าตัวของเคนมานานแล้ว แต่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยล่าสุดเอริกเทนฮากเป็นกุนซือผีแดงอีกรายที่ต้องการซื้ออดีตหัวหอกทีมสเปอร์ แต่ล้มเหลวเช่นกัน และหันไปเซ็นสัญญากับลัสมุสฮอยลุนแทน กระนั้นก็ดีเป็นที่คาดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีแผนดึงเคนมาล่าตะข่ายเช่นเดิม และจะกลับไปทาบทามศูนย์หน้าวัย สามสิบสอง ปีอีกหนหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ตามการรายงานของเทเลกราฟเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งกล่าวอ้างถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวในเมืองเบียร์ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าเคนนั้นมีเงื่อนไขสามารถย้ายทีมได้ โดยในแต่ละปีค่าตัวของเขาจะลดลงเรื่อยๆ และมีความเป็นไปได้ว่าเขานั้นจะอำลาเสือใต้กลับสู่บ้านเกิดหลังจบซีซั่นหน้า